แพ้มามีเป๋เลยนะพญานกแดงบุกเยือนลูกอมสีน้ำเงินเฮ้ยเอาเกมค่ำคืนนี้ครับเป็นเกมตกค้างครับของลิเวอร์พูลฮะในการบุกไปเยือนเอฟเวอร์ตันครับในค่ำคืนนี้ในช่วงเวลาตีสองครึ่งครับทุกคนอ่า เอานะครับเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับหมายมั่นปั้นมือนะครับจะเก็บสามคะแนนให้ได้ครับในการไปเยือนกูดิสันพาร์คนะครับซึ่งสถิติเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะในยามที่ไปเยือนเอเวอร์ตันครับในบ้านเนี่ยสองปีล่าสุดเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับลิเวอร์พูลเป็นการเสมอหนึ่งครั้งและก็แพ้หนึ่งครั้งครับในเกมล่าสุดนั่นเองในปีที่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับพี่เชื่อว่านะครับเกมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บกดนะครับหลังจากที่โดนบ๊วยเนี่ยพีมัสจากแชมเปี้ยนชิพเนี่ยตบนะฮะตกรอบไปเนี่ยอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีอารมณ์โมโหนะฮะก็อาจจะมาหาที่ระบายอารมณ์นะซึ่งแน่นอนประจวบเหมาะกับอริร่วมเมืองเพื่อนบ้านใกล้ๆเลยนะฮะไม่รู้จะไประบายกับใครก็ระบายใกล้ๆกันนี่แหละฮะในเมืองเดียวกันนั่นคือเอเวอร์ตันนั่นเองครับแล้วลิเวอร์พูลวันนี้นะครับหลังจากที่พักตัวนะฮะตัวหลักๆเนี่ยหลายตัวนะครับในเกมที่โดนบ๊วยแชมเปี้ยนชิพเนี่ยตกตกรอบนะเกมเนี้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบครับพักมาแบบเต็มๆโดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยวันนี้ผมว่าน่าจะได้บรรเลงถ้าถามพี่ว่าเฮ้ยจานเกมค่ำคืนนี้เป็นไงนะพี่บอกเลยนะลิเวอร์พูลน่าจะแบบอารมณ์แบบหัวร้อนอ่ะกูขย่มใส่อยู่ฝั่งเดียวอ่ะก็แบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยมาแบบเกรี้ยวกราดเลยแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเดวิดมอยเนี่ยมาคุมเอเวอร์ตันเนี่ยฟอร์มดีขึ้นเยอะเลยนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยฟอร์มฟื้นในช่วงหลังเนี่ยเพราะมาจากการทำทีมของนายใหม่แต่หน้าเก่านะครับอย่างเดวิดมอยนั่นเองนะฮะก็ประมาทไม่ได้แต่ทั้งนี้นะพี่เชื่อว่านะครับถ้าถามพี่ว่าเฮ้ยจานจานไม่เอาสามหน้านะผมอยากได้แบบสองหน้าหรือหน้าเดียวไปเลยอะไรเงี้ยอ่านได้เดี๋ยวพี่ฟันธงให้เลยนะครับเกมเนี้ยพี่บอกเลยไม่มีสามหน้าพี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเกมในวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะฮะแล้วก็บวกกับชุดใหญ่ด้วยไงนะครับได้พักมาเต็มๆฉะนั้นความฟิตไม่ได้เป็นรองเอเวอร์ตันแน่ๆครับบวกกับความกระหายที่แบบกูอยากจะล้างอายกูอยากจะลบภาพจำที่กูไปแพ้พีมัสมาในเกมล่าสุดด้วยฉะนั้นเกมนี้ผมว่าน่าจะจัดเต็มที่ครับโดยเฉพาะมหาเทพอาโหนงเนี่ยผมบอกเลยสั่งลูกทีมมาลุยเต็มกำลังอ่ะฉะนั้นเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นในบ้านก็จริงนะได้เปรียบเล่นในบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์แต่ดูแล้วรอดยากแต่ถามพี่ว่าเฮ้ยการใครจะชนะโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะมีสูงมากแล้วกันนะพี่ให้ลิเวอร์พูลชนะหน้าเดียวเลยเป็นไงพี่ให้หน้าเดียวเลยนะพี่ว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะไปได้ครับเกมนี้ครับอาจจะได้สามคะแนนเนี่ยใส่เป๋ากลับบ้านไปครับนะก็สบายใจได้ครับเด็กลิเวอร์พูลครับก็นั่งดูบอลแบบชิลๆสบายใจนี่ก็ดูไปเพลินๆแล้วกันอย่าว่าแต่ว่าจะชนะหรือเปล่านะพี่ว่านั่งลุ้นดีกว่าว่าจะยิงถล่มหรือเปล่าเพราะว่าไอชนะพี่ว่าชนะแน่ๆแหละแต่จะจะยิงกี่ลูกแค่นี้อันนี้เด็กลิเวอร์พูลน้องๆหนูๆก็ต้องไปลุ้นเอานะแต่มีสิ่งหนึ่งนะพี่ก็จะบอกนิดนึงว่าเอเวอร์ตันเขาก็จะไม่ยอมนะเพราะด้วยความเป็นอริร่วมเมืองเนี่ยเขาก็บู๊เขาก็สู้เต็มที่เหมือนกันเขาใส่เต็มที่แน่นอนมันจะมีพลังแฝงเสมอนะสำหรับเอเวอร์ตันเวลาเจอลิเวอร์พูลนะครับต่อให้ฟอร์มแย่ต่อให้ฟอร์มเน่ายังไงแต่เวลาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหมันสู้มันมันใส่สุดเหมือนกันฮะมันไม่ยอมเหมือนกันฮะด้วยความที่เป็นศึกศักดิ์ศรี นะในร่วมเมืองนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วอ่ะลิเวอร์พูลก็จะชนะไปได้นะก็ดูบอลให้สนุกแล้วกันครับในค่ำคืนนี้นะครับตีสองครึ่งเดี๋ยวพี่จะส่งกำลังใจแล้วคอยดูอยู่ห่างๆให้แล้วกันนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในเกมที่จะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้นะฉะนั้นพี่ฟันธงอีกครั้งครับลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะเอฟเวอร์ตันได้ครับจัดไป
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ